สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอนบพิตำ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอนบพิตำ ได้คัดเลือกหมู่ที่ 2 ตำบลนบพิตำ อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในการขับเคลื่อนโครงการผลิตทุเรียนคุณภาพนอกฤดูเพื่อการส่งออก
ครับ กับผมชรินทร์ ดุริเกษตรอำเภอนบพิตำครับ ครับ ก็เราได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ในกระทรวงเกษตรนะครับ กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร กรมพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ และหน่วยงานต่างๆ ที่เครือข่ายภาคีในกระทรวงเกษตรนะครับ มาบูรณาการในเรื่องให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรในการบริหารจัดการกลุ่มนะครับ ให้กับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ในการผลิตทุเรียนนอกฤดู กับการส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุน และก็เพิ่มผลผลิต โดยเฉพาะภาวะที่ราคาปุ๋ยเคมีมีราคาสูงนะครับ เราก็ส่งเสริมให้พี่น้องใช้สารชีวภัณฑ์ ใช้ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักน้ำหรือหมักแห้ง ปุ๋ยชีวภาพ เพื่อลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ก็ลดโรคลดต่างๆ ตามมาตรฐาน GAP นะครับ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีกับหน่วยงานภาคี แล้วก็มีมหาลัยนะครับ มหาลัยต่างๆ มหาวลัยลักษณ์ มหาลัยราชภัฏนะครับ บูรณาการในเรื่องการถ่ายทอดความรู้นะครับ
และคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เกษตรมูลค่าสูง
ผมนพรัตน์ เกลี้ยงสง เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่ที่ 2 ตำบลนบพิตำ อำเภอนบพิตำนะครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจผลิตทุเรียนคุณภาพเพื่อการส่งออก ในหมู่ที่ 2 นั้นมีประชากรประมาณ 1,114 คน ครัวเรือน 235 ครัวเรือน ตำบลนบพิตำ ตำบลนาเรง ตำบลกะรอ และก็ของทุ่งชิง การส่งเสริมให้มีการปลูกทุเรียน เพื่อจะได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับครัวเรือน โดยเฉพาะทุเรียนเรื่องของการผลิตให้มีคุณภาพ เพื่อจะนำไปสู่การส่งออกได้ เพราะทุเรียนเป็นพืชที่ส่งออกในหลายประเทศที่เขากำลังต้องการอยู่ ตลาด แต่เราก็ต้องมารู้ว่าตลาดต้องการในหนึ่งฤดูหรือใน 1 ปี ในหนึ่งดอกกัน ว่าช่วงไหนที่ราคามันดี ช่วงไหนตลาดเขาต้องการ อันในเรื่องของเทคนิคการตลาด ทีนี้เทคนิคในการทำ เทคนิคการทำ เราก็มาพูดในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี การใช้สาร การใช้ยาแบบนี้ อันคือการรวมกลุ่มที่เรามานั่งปรึกษาหารือกัน ประโยชน์จากการรวมกลุ่มในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนในฤดูที่ผ่านมานี่ของกลุ่มผมที่ทำอยู่ 10 คนรวมกันขายนั้น ปกติช่วงนั้นนั้น ราคาลูกร้อยอยู่ 150 55 160 แต่ทางกลุ่มสามารถสร้างราคาเพิ่มได้ถึง 162 บาท ที่ซึ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของการช่วยกันเพราะทุกแปลงมีคนหาญ แล้วคนส่วนใหญ่เป็นคนลาวมาช่วย ซึ่งคนลาวนี่เขาจะมันเพื่อเขาจะรวมกลุ่มกันอีกต่างหากในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทุเรียน200 ตันนั้นถ้าเราคิดค่าจ้างคนนั้น เอ็นไอสมาชิกเอ็นไอว่า200 ตันจ้างคนโล 3 บาทประมาณ600,000 ตรงนั้นนะในการรวมกลุ่มที่เราสามารถ ลดได้นะครับ สิ้นฤดูเราก็สรุปเลยก็ข้าวเปล่าประมาณ210 กว่าตันที่เราได้จำได้ไหมนะครับ ตลาดนั้นเราเลือกล่องที่ก็มีความมั่นคง แล้วก็ ประสบการณ์สิ่งสำคัญนั้น มาอย่างน้อยๆผมเองก็ทางกระทรวงเกษตรเลยครับ น้องจรินเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนี่ก็เป็นพี่เลี้ยงคนสำคัญอยู่แล้วในป้อนความรู้มาให้ผมมันนะครับ
การดำเนินการโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง พิจารณาจากหมู่บ้านที่มีความพร้อมในการพัฒนาด้านการเกษตร เพื่อยกระดับการพัฒนาและเป็นตัวอย่างในการพัฒนาหมู่บ้านอื่นๆในระยะต่อไป